สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Yamaha Tmax-530 นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นโฉมแรกของ T-Max ที่ทำเครื่องยนต์ 530 cc นะครับผม เป็นรถปี 2012 นะครับ เพราะว่าตัว T-Max จะออกมาโฉม 500 ตัวนี้นะครับ เป็นปี 2008 จนถึง 2011 นะครับ พอถึงปี 2012 ก็จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว Tmax 530 นั่นเองนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ หายากอีกคันหนึ่งที่บอกว่าหายากคือหาสีเดิมยากนะครับ รถคันนี้สีดำด้านนะครับ เป็นสีดำมันจะออกดำแบบดำเทาๆนะครับ แต่ว่าเป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครหารถ สีเดิมอยู่เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีอย่างนึงข้อแปลกนะ เวลาผมบอกว่า รถสีเดิมเนี่ย ลูกค้าบางคนก็ถ้าถามผมมานะ รถเคยชนมาไหมรถเคยล้มมาได้มาไหม ผมจะบอกว่า ในเมื่อผมบอกว่าเป็นรถสีเดิมเนี่ย มันต้องไม่ผ่านการทำสี เพราะฉะนั้นมันต้องไม่ผ่านการล้มมานะครับ ก็เป็นรถสีเดิม เพราะฉะนั้นมันไม่ล้มไม่ชนแน่นอนนะครับ แล้วก็ มีของแต่งนะ มีของแต่งที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยเด่นๆเลยจะเป็น windshield ตัวสปอร์ตนะครับ เป็นชิลเตี้ยสีดำนะครับของ MALOSSI อันนี้เป็นชิลแท้นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้บ้านเราชิลทำบ้านเราเยอะ ชิลก๊อปปี้เยอะนะครับ ก็มีรูปแบบหลายทรง แต่ถ้าเป็น T-Max หน้า ถ้าเป็นโฉมนี้เนี่ยก็จะมีชิล MALOSSI ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้เดิมจะเป็นช่องกระจกมองข้างที่สูงๆนะ ยืดๆออกมา คล้ายๆกับแบบนี้นะครับ จะยืดๆออกมาแบบนี้ แล้วก็ เอาออกไปใส่ที่ตรงแฮนด์เพื่อเวลาเรามุดเลี้ยวเนี่ยมันมุดง่ายนะ มันโยกหลบกระจกมองข้างรถได้นะครับ ตัวนี้เป็นของแต่งของ rizoma นะครับ เป็นของแท้เหมือนกันนะ ราคาอยู่ 1,900 บาทนะครับ ไม่ถูกนะ ชิวนี่ก็ 4,800 บาทนะครับ มาถึงด้านนี้ก็จะมีมือเบรกที่สามารถจะปรับระดับความ สูงต่ำของระยะเบรกได้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 6 ระดับด้วยกันนะครับ ฝาปิดช่องเติมน้ำมันเบรกนะครับ ก็เป็นปั๊ม T-Max มาเลยนะครับ ปลอกมือนะครับ เป็นของ rizoma แท้นะครับ เป็นตัวแพงด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัว รุ่นลักนะครับ ปลอกมือ นะครับ แล้วก็มีปลายแฮนด์นะครับ เป็นปลายเฉียงของ rizoma เช่นเดียวกันนะครับ มาถึงตรงพื้นเหยียบนะครับ รุ่นนี้โมเดลนี้นะครับ จริงๆแล้วของเดิมจะเป็นพื้นยางทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ อันนี้เนี่ยใส่เป็นพื้นแต่งนะครับ ต้องบอกว่าไม่ถูกนะ 4,500 5,500 นะครับ อลูมิเนียมนะครับ เป็นพื้นยางผสมอลูมิเนียม ซึ่งข้อดีของที่มันมีพื้นยางผสมอยู่ในอลูมิเนียมเนี่ยมันทำให้มันไม่ลื่นนะ ถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมอย่างเดียวเนี่ยมันจะลื่นมากเลยนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ เป็นของ rizoma นะครับ made in Italy นะครับ เป็นของแท้นะครับ ชุดนี้ บอกว่าคันนี้ของ จัดเต็มเหมือนกัน มีครอบเครื่องนะครับ เป็นของแต่งเป็นอลูมิเนียมให้ แล้วก็มีหางปลาด้านหลังให้นะครับ มี ไฟชุดไฟเลี้ยวไฟท้ายเนี่ยเป็น Full LED มาให้เลยนะครับ ของเดิมจะไม่เป็น LED นะครับ เป็นไฟหลอดไฟธรรมดาที่ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวสวยมาก ทะเบียนให้เลขนี้ไปเลยนะครับ 6กบ519 นะครับ ยางนะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ขนยางยังอยู่ ดอกยางยังลึกเต็มๆนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ คุ้มๆนะครับ โลโก้เดิมอยู่ครบนะครับ คือรถสีเดิมนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้าง เนี่ยให้ผมดู อันนี้น่าจะขัดออก เหมือนกับเวลารอยเท้าขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะมีรอยบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆ ธรรมดาของ รถปี 2012 นะ นี่ปี 2022 เนี่ย 10 ปีแล้วเนี่ย รถสีเดิมสภาพได้ขนาดนี้เนี่ย ผมถือว่า มันเจ๋งแล้วอ่ะ มันเจ๋งแล้วนะครับ มีตัวปิดสายพานผู้เล่ด้านหลังของแต่ง แล้วก็ปิดผู้เล่ สายพานชุดหน้าแต่ง ฝาครอบเครื่องก็แต่ง คันนี้นะครับ เปลี่ยนชุดผู้เล่ด้านหน้าของศูนย์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 6,000 กว่าบาท เพราะว่ารถT-Max ตัวนี้เนี่ย พอระยะทางเนี่ยเกิน 35,000 เนี่ย ตัวผู้เล่เนี่ยชอบมีปัญหา นะครับชอบสึกเอางี้ดีกว่า นะครับ อันนี้ก็ ต่างๆก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังเดิมนะครับ แล้วข้อดีของเบาะหนังเดิมเนี่ย มันจะเป็น2 texture นะครับ ก็คือตรงนี้จะเรียบ ตรงนี้จะเป็นแบบสากๆหน่อย ซึ่ง มันจะทำให้เราไม่ลื่นนั่นเองนะครับ ก็เป็นเบาะเป็นสี two-tone นะอันนี้เป็นเบาะเดิมนะครับ หนังแท้จากโรงงานแล้วก็ยังไม่ขาดด้วยนะ สวยมากสภาพดีมากนะครับ แสดงว่าจอดในร่มไม่ได้จอดตากแดดนะครับ ชุดไฟเลี้ยวหน้านะครับ ก็เป็น LED แบบฝังเพชรนะครับ ของเดิมจะเป็น หลอดไฟธรรมดานะครับ หลอด ทั่วไป อันนี้จะเป็น LED แล้วนะครับ โฉมนี้เขาชอบเรียกว่าโฉมอุลตร้าแมน เพราะว่ามันมีไฟตรงนี้คล้ายๆกับอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง ให้ดูรายละเอียด อันนี้มีกรอบกุญแจเป็นของแต่งด้วยนะครับ เป็นอลูมิเนียม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 42,500 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ร้านผมไม่มีกอไมล์นะครับ ไมล์อาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่า เจ้าของเดิมก็ service ดีอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ สายพานเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วใช้ไปแค่ 6,128 กิโล อายุสายพานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 24,000 กิโล นะครับ เพราะฉะนั้นวิ่งไปแค่ 6,100 ก็เหลืออีก 15,000 เลยนะเหลืออีก 14,000 15,000 ได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้แล้ววิ่งไป 5 กิโล คือวิ่งไปล้างนั่นแหละ แล้วขับกลับมานะครับ น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว น้ำมันไม่ต้องกลัววันออกรถเต็มถังนะครับ เสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวให้ฟังกัน ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์แล้วก็ดับระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบคันนี้เจ้าของไม่ได้ตกแต่งเครื่องยนต์นะครับ ชุดชามเดิม ชุดข้างเดิมนี่ผม service เรื่องถอดมาเช็คจาระบีอาจาระบี แล้วก็เป่าฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจเช็คให้หมดแล้วนะครับ ทั้งระบบชุดขับเคลื่อนแล้วก็ระบบของเหลวทั้งหมด ระบบไฟติดทุกอย่างนะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนี่ก็ อันนี้ยังไม่ติดใช่ไหมครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนี่ สวยนะครับ สวยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นคริสตัลนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับติดข้างเดียวนะครับ ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเป็นโมเดลแรกๆเนี่ย มันจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ยังเป็นหลอดไส้อยู่ แต่สามารถไปเปลี่ยนหลอด LED ได้นะครับ ข้างหนึ่งเป็นไฟต่ำข้างหนึ่งเป็นไฟสูงนะครับ นี่ที่ผมบอกว่ามันเหมือนอุลตร้าแมนตรงนี้ ก็ไปเปลี่ยนหลอดก็ได้นะ เปลี่ยนเป็นหลอด LED ผมว่าเปลี่ยนหลอด LED แล้วรถมันจะดูใหม่ขึ้นนะครับ มันส่วนไฟท้ายกันบ้างดีกว่า นี่ ไฟท้ายนะครับ นี่ สวยมากเลย มันเป็น LED เรียงกันรอบๆนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างก็ยังเป็น LED เวลาเบรกนะครับ นี่ตรงกลางก็ติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่อง แต่สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟสูงทุกอย่างใช้งานได้ ดับเครื่องนะครับ บิดกุญแจ ไฟลุกเครื่องโชว์นะครับ สตาร์ท ไฟลุกเครื่องต้องดับนะครับ รถสมบูรณ์นะครับ อัตราการเร่งแซงแน่นอนนะครับ T-Max เนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นรถที่ตอบโจทย์ดีที่สุดและเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เรื่องของการทรงตัวเรื่องของ balance นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบสูบ มันก็เรียกว่าสูบนอนก็ได้นะ เพราะลูกสูบมันอยู่ด้านนี้ มันเป็น3 cylinder นะ จริงๆมันเป็น2ลูกสูบแหละ เป็นลูกสูบอัดนะ ลูกสูบด้านหลังมันจะมีลูกสูบ balance อีกตัวหนึ่งนะครับ บางทีก็อาจจะไปพูดว่าเป็นรถ3สูบก็ได้นะ มีสูบ balance ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วรุ่นนี้จริงๆแล้วดูแลรักษา ง่ายนะครับ จากสังเกตได้ว่าคนนิยมใช้ T-Max ในประเทศไทยเยอะมากๆนะครับ เป็นรถที่ขายดีมากๆ แม้ค่าตัวมันจะแสนแพง ต้องบอกว่าตัวโฉมนี้ตอนปี 2012 เนี่ย ราคารถใหม่อยู่ที่ 560,000 นะ 550,000 560,000 นะ โคตรแพงอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นรถสกูตเตอร์ที่ราคาแตะครึ่งล้านขึ้นน่ะ ไม่ถูกนะครับ แต่ก็เป็นรถที่ตอบโจทย์เรื่องของออกทริปเดินทางไกลใช้งานในเมือง เพราะว่ามันจะคล่องตัวนะครับ ศูนย์ถ่วงมันค่อนข้างที่จะต่ำนะ เพราะว่าศูนย์เป็นสูบนอนเฉียงไปด้านหน้านะครับเป็นเครื่องมันจะยาวแบบอย่างนี้เลยยาวจากหัวไปหางนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ถ่วงดี balance ดี ขับขี่ดีนะครับ แล้วก็ ของแต่งเยอะ ของแต่งเยอะ part เยอะ body part เนี่ยคือเปลือกพวกเนี้ย สมัยก่อนมันแพงใช่ไหมเพราะรถมันแพง แต่เดี๋ยวนี้มันถูกเพราะว่ามันมีของจีนเข้ามาขายเยอะมากเลยพวกเปลือกที่เป็นเปลือกสีนะ ทั้งคันเนี่ย 6-7 พันก็มีนะ เปลือกสีทั้งคันนะ 6-7 พันบาทนะครับถือว่าถูกมาก แต่ว่าเนื้องานก็อาจจะสู้ของเดิม original ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น ใช้งานได้ก็แบบใครเปลี่ยนขำๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงบอกว่าอะไหล่มันถูกนะครับอะไหล่ไม่แพง ถ้าเทียบกับ ค่ายอื่นนะครับสายพานก็มี2เส้นสายพานเส้นในกับเส้นนอกสายพานเส้นนอกก็เปลี่ยนที่ประมาณ 50,000 55,000 กิโลก็ใช้ยาวอยู่นะครับโอเคก็ ลูกสูบเบรกด้านหน้านะครับเป็นแบบดิสคู่อยู่แล้วนะครับปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มตัวเดียวปั๊มดาวเป็นปั๊มตัวเดียวกับ Yamaha R1 ในปีนั้นเลยนะต้องบอกว่าระบบเบรกของตัว T-Max เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเบรกอยู่แน่นอนแต่คราวนี้คุณจะไปใส่ Brembo หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ใส่ได้เพื่อความสวยงามแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวปั๊มเดิมเนี่ย ถ้าเป็นกระปุกฝาเดิมจะมีโลโก้ Brembo นะไปสังเกตเอานะครับจริงๆแล้วมันให้ทาง Yamaha ก็ให้ทาง Brembo เนี่ยเป็นคนผลิต ชุดเบรกนะครับให้กับทางใส่รถ T-Max นั่นเองนะครับ โอเค โทรศัพท์ลูกค้าเข้าอีก <laughs> ของแต่งก็ถือว่าเยอะของแต่งถือว่าเยอะนะที่ผมไล่ๆมานะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะลงในข้อความให้อีกทีนึงนะครับคันนี้ผมขายไม่แพงนะครับ ตัวปี 2012 นะครับซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนปลายถึง 200,000 200,000 บวกนะแล้วแต่รถสภาพแล้วแต่ของแต่งนะครับคันนี้ผมขายแค่ 179,000 บาทเท่านั้นนะครับ 179,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับบอกให้เลยว่าจัดได้ยอดเกือบเต็มนะครับ คือเครดิตดีจัดเต็มได้แล้วก็สีล้อเนี่ยเป็นสีเดิมนะครับนี่สีเดิม นะครับรถสวยยางหน้าหลังสภาพดีหมดทุกอย่างเอาไปคุณ ใช้งานได้เลยน้ำมันผมแถมให้เต็มถังวันออกรถอยู่แล้วถ้าอยากจะใส่ของแต่งอยากจะใส่ท่อที่ร้านผมมีขายใครที่ออกรถคันนี้เนี่ยผมมอบส่วนลดท่อไอเสีย ที่ผมมีอยู่ในสต็อกนะที่ผมมีอยู่ในสต็อกนะผมลดค่าท่อไอเสียให้ไปเลย 25% ธรรมดาผมจะลดแค่ 10% นะสำหรับรถลูกค้าที่ออกรถที่ร้านผมเนี่ยผมจะลดที่ 10% ของแต่งนะครับแต่คันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยใจปั้ม ลดให้เลยของแต่ง 25% นะครับเพราะฉะนั้น ไม่เหลือกำไรอยู่แล้ว <laughs> ไม่เหลือกำไรแถมจะขาดทุนด้วยซ้ำท่อก็จะมีหลายตัวนะครับมีทั้ง โยชิมุระเดวิลเรียววิน รีมูฟ MALOSSI Akrapovic นะครับก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกซื้อกันนะครับโอเคก็ฝากติดตามเพจร้านตาเบิ้ลไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยร้านตาเบิ้ลนะครับเราก็จะหารถดีๆสวยๆมาให้เพื่อนๆเลือกซื้ออีกนะครับกุญแจนะครับแน่นอนนะครับคันนี้มี2ดอกนะครับช่องนี้เป็นช่องเก็บของนะ สามารถจะใส่ของให้2ได้แล้วก็ใต้เบาะ นี่เปิดได้กว้างๆเลยนะครับเปิดได้กว้างๆเลยผมใต้เบาะอยู่ครบนะครับ นี่ น็อตเดิมเลยนะนี่น็อตเดิมนี่รอย mark น็อตเดิมยังอยู่เลย นี่ผมให้ดูสำเนาแล้วกันนะ นี่ อาจารย์เลอะหน่อยนี่รุ่นปี 2012 นะครับ ตอนนี้รอเล่มจาก บริษัทราชธานีอยู่นะครับ โอเค ช่องเติมน้ำมันนี่ ผมให้ดูนะ รถแม่งใหม่มาก ฝาปิดน้ำมันนี่ยังใหม่กิ๊บเลยนะครับ กุญแจก็2ดอกนะครับ กุญแจเนี่ย คันนี้ดีนะ เปลี่ยน ไปทำกุญแจเป็นหัวโตให้แล้ว คือกุญแจของ T-Max รุ่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นกุญแจเดิมๆเนี่ย หัวมันเล็กมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราบิด เวลาเปิดเบาะหรืออะไรเนี่ยจะเปิดยากมากนะครับ พอใส่ดอกที่เป็นหัวโตๆแล้วเนี่ยมันทำให้บิดกุญแจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค สนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ผมโดยตรงเลยนะครับ ผมเคาะเองขายเองทุกคันนะครับ เบอร์ผม 0834414111 นะครับ ที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Skywave 400K9 ABS นะครับ ตัวโฉมนี้ผมมี2ตัวให้เลือกนะ อีกคันหนึ่งเป็น 250 นะครับ ก็กำลังจะทำสีอยู่เป็นสีฟ้านะครับ ทะเบียนแท้นะไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ารถที่ร้านนี่ทะเบียนแท้ทุกคันอยู่แล้ว หายาก T-Max 500 นะครับ คันนี้ก็รถศูนย์เหมือนกัน นี่ใส่ของแต่งเรียบร้อยแล้วราคาแสนต้นๆนะครับ Honda F6C นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ลูกค้าจองแล้วก็ไฟแนนซ์ไม่ผ่านขายต่อ <laughs> ยุคนี้ แกรนด์เจตี้400 Tech Max ผมมี 2 คันเลยนะ Tech Max มี 2 คันแต่งทั้งคู่ แล้วก็ T-Max 530 นี่คันนี้กับคันนี้ก็คือโฉมเดียวกันนะครับ แต่คันนี้ก็จะใส่ของแต่งเรื่องของชุดสีที่ผมบอกอะไรพวกนี้แล้วของแต่งนิดหน่อยBM 650 GT นะครับ แล้วก็ C 600 Sport ก็ยังอยู่นะ VFR 1200F เกียร์ DCT นะครับCB 400 Tech 4 นะครับ แล้วก็ Honda CDU นะครับ นี่ TDR ก็ยังอยู่นะ ทะเบียนแท้ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้เป็นแค่นี้แล้วกัน ขอบคุณครับ